สวัสดี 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 สวัสดี
หนาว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 นั่งนั่งนอนนอนต้องห่มผ้าห่มใครไปภูกระดึงต้องพิงไฟ ดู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 เห็นนาฬิกามันพาเราไปเราก็รีบตามไปกันแล้วกัน ดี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 ถึงไงก็ดีกว่าอยู่เปล่าๆเอายังไงก็เอาไม่ว่ากัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ เย้ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ คนรักไอทุกๆคนเลยก็ ทั้งบ้านไอนะคะ แล้วก็บ้านอีกหลายๆบ้านเลย บ้านไอโซไอเนทไอเอิร์ธไอซันนี่ไอไบไอแคทไอกับทุกๆคนเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆใหม่ ๆ เข้ามาในปีใหม่นี้นะคะ แล้วก็ขอให้ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้กับปีเก่า แต่อะไรที่ดีๆอย่างไอก็เก็บไว้นานๆ ไม่ให้มีกันอีกหลายๆ ปีเลยนะคะ ขอบคุณที่รักแล้วก็ติดตามกันมานะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้เงินทองไหลมาเทมา ใครยังไม่มีแฟนก็ขอให้มี ใครมีแล้วก็ขอให้มีอีก อย่างไอซ์เป็นต้น ขอให้มีไวๆ ก็ขอให้มีคนมารักไอเยอะๆ เพิ่ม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  อันนี้ขอให้ตัวเองปะเนี่ย หรือว่าขอให้คนอื่น ขอให้ทุกๆคนนะคะ นั่นแหละมีแต่ความสุข พูดเยอะแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย
สวัสดีชื่นบานให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย ปีใหม่แล้วที่แล้วให้แล้วไป ดีเก็บไว้ กับใจ ของเราเอง